Think these things got to Chris and Jessica?
I hope not.
Hey, no one's saying Chris is dead.
All right, then let's find him already.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบ
You hear that?
กับผมอีกแล้วนะครับผมใน
Was that the lock?
Six นะครับผมก็มาอยู่
I'll check it out.
Okay,
กันกับ
I'll see what I can find here.
Resident Evil
Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail.
Revelation Part ที่สอง ก็เมื่อกี้พูดว่าเมื่อกี้ได้ยินอะไรไหมเหมือนเป็นเสียงล็อกอ่ะ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวจิวบอกว่าเดี๋ยวฉันไปดูเองอันนี้ฉันไม่เคยเห็นตัว อ่าพวกสิ่งมีชีวิตแบบนี้เลย ต้องใช้ Genesis Eliminate ตรวจสอบครับ โอเคคุยสามสิบเอ็ดเลย
This thing has a lot of similarities to the corpses on the beach.
อืม อุ้ยโอ้ยมีของให้เล่นเยอะ อะไรอ่ะ โอเค เก็บ อ๋อ เก็บเข้าไป มาฮะ มีตรงนู้น โอเค โอ้ยกระสุนเยอะมาก รีโหลดให้พร้อมครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้มันเนาะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ อะไรหลายๆอย่างก็ได้ eliminate ไปเรียบร้อยแล้ว มา โอเคครับ คงไม่มีอะไรใช่ไหม ขวาร้าย ซ้ายบรรลัย ขวาร้าย ซ้ายบรรลัย บรรลัย เอ้ย ไม่ตรง กลัว อ๋อ แล้วไป
Chris!
คริส
Chris!
คริส
Come on, say something!
คริส พูดอะไรสักอย่างสิ คริส
I found Chris, but he's trapped in there.
ฉันเจอคริสแล้วเขาถูกกับดัก อยู่
Can you get him out?
เธอเอาเข้า มาออกมาได้ไหมไม่ได้เลย
No, it's a tough lock.
มันล็อกอยู่
I need the key.
ฉันต้องการกุญแจ
Okay,
โอเค งั้นไปหามันเถอะ
let's find it.
โอเคครับ อ๋อ มี นี่อยู่ โอเคฮะ ซ้ายนี่ว่าประตู มีเสียง โอ้ย ก็ยังว่างใช้ Genesis มาหาแบบ มีแน่เลยประตูเนี้ย อย่านะเว้ย ยัง เราต้องเตรียมกระสุนเยอะๆไง มีเสียงครับ เฮ้ย ตกใจ ยิง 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 ยิงหัว โอเค รีโหลด งอ โอเคครับ ไม่ต้องพุ่งจากห้องน้ำแน่เลยอะ มีไหม ตอนมีก็ไม่ โอเค อ้าว เออ ช่างมัน อืม มีสัญลักษณ์สักอย่างครับ Anchor Mark ตรงประตูครับ โอเค อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรสักอย่าง แม่งส่องอยู่ปะเนี่ย ประตูล็อก ไม่เอาไม่ส่อง เสียงอะไร ใครร้อง มีน้ำยืดยืดด้วยอะ ทำไมร้องงั้นนะ เสียงแบบ โอ้โห โอ้ย โอ้ย เอาไงดีวะ รีโหลดแล้ว มา เราต้องมี ยิง ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิง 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 รีโหลด มีตัวหนึ่ง เอางง งง งง งงอะไร อ่ะ ยัง ยัง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาอย่าหลอน หลอนนะ เอ้ย ปืนมันยิงยากยังวะ อือ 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 เฮ้ย โอเค ล่วงพอดี
Jill, what's going on?
เจอเป็นไงบ้างอ่ะ
I found a survivor.
ฉันเจอผู้ อยู่ผู้รอด
The B O W's got her, though.
อ่ะผู้รอดชีวิต แต่ว่า ถูก อ่า
Who was she?
อาวุธชีวภาพกินไปแล้ว
I'm still trying to piece that together.
อืม เดี๋ยวฉันพยายามไอ้นี่ให้นะ อืม ไม่มีอะไรเลย ฉันสามารถ นี่ เอานี่ก่อน ปึ๊บ เอ่อ see what Genesis can tell me มาดูกันซิว่า Genesis สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นครับ ใช้ให้คุ้มฮะ ต้องขออภัยถ้าเกิดล่าช้านะฮะ เพราะว่าก็นะ ผมก็มันมีอะไรวะ โอเคกระสุน อ่า อุ้ยรอยมือใคร โอเค เก็บก่อนหนึ่งที แล้วก็มาดูซิ รอยฝ่ามือตรงนั้นคืออะไร แฮนด์ปริ้นครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม อะไรอะ เจออะไรบางอย่าง อ่า กุญแจครับ Crew Quarter Area Key ครับ
Parker, I couldn't find anything out on the woman, but I did find a key.
ปาร์เกอร์ ฉัน ไม่เจออะไร จากผู้หญิงคนนี้เลย แต่ว่าฉันเจอกุญแจนะ
Let's try it out.
โอเค เรามาลองดู ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะเจอเธอที่ห้องของคริสแล้วกัน
I'll meet you under Chris's room. See you there.
ไปเจอกันที่ตรงนั้น มันต้องมีอีกอะ นั่นไงมะ ไม่ทันขาดคำ พูดอะไรได้อย่างนั้น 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 อย่างนั้น อย่างนั้น อ่ะล่วงค่ะล่วง มันมียืดๆอีกอันหนึ่งอ่ะ ต้องมีแน่เลย ไม่มีหลังนะ วิเคราะห์ให้เสร็จสับพร้อมรีโหลด โอเค เปิดตู้ โอเค ห้องใช้ได้ครับ มา โอ้ กระสุนเยอะเชียว แจกกระสุนขนาดนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเอ่ย นี่ไง ไปเข้ามุดทำไมในในเครื่องซักผ้า ฮะ ฮะ ตายไหม โอเค ได้เก็บกระสุน ต้องบอกว่าพกกระสุนได้น้อยจริงๆนะครับผม อ่า เจเนซิสหน่อย โอเค ก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าผมจะทำการแปลเฉพาะ อ่า ซับไตเติลนะ เอ่อ <laughs> จะทำซับไตเติลเฉพาะในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อ่า โอเค อันนั้นมินเห็นอยู่แล้วป่าวะ จะทำในส่วนของ เอ้ย คือโมเดลคิดเนี่ย cutscene เออ cutscene โอเค จะทำเนี่ยเพราะ cutscene เท่านั้นนะครับผม ก็จะ ไม่ทำตรงส่วนอื่นเนาะ ก็ อย่างส่วนที่พูดคุยธรรมดาก็ผมขออนุญาตแปลสดๆเลยแล้วกัน อืม ตามนั้น ต้องมีอะไรแน่เลยซ้ายมือเนี่ย ไม่มี แล้วทำไม Jill ไม่ปีนข้ามไปฝั่งนู้นนะ นั่นมีเสียงค่ะ อืม อืม อ๋อ สามนัดล่วงเหรอ โอเค สิบเจ็ด วิ่งไม่ได้วะ ต้องมีอีกแน่เลย อืม เน้น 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 เน้นที่หัวจะโยก โยกอะไรนักหนา เรียบร้อย อ้าวยังเหรอ เรียบร้อย โคตรเปลืองกระสุน จะตายก็ตายไปเลยได้ไหม ไม่ต้องมาแบบว่ายึกยัก อืม อืม ยัดเข้าไป มันมีนะข้างหลัง โอเค กระสุนเหลืออยู่นิดเดียวนะฮะ ต้องรีบแล้วละมั้ง อะไรที่ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องยิงนะฮะ แม่งไม่จำเป็นจริงมาวะ อยากรู้ว่าวิ่งได้หรือเปล่า พยายามแบบหาทางวิ่งมากเลยนะ โอเค
Jill!
ตกใจ Jill
Come on, we gotta help Chris.
มาแล้ว เราต้องช่วยคริสกัน ใช้กุญแจครับผม เปิดประตู
Chris! Chris?
ใครอ่ะ อุ้ยคอ หุ่น
What is this?
Oh, great.
เดี๋ยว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 แก๊ส
Shit. It's a trap!
อือหือ ปล่อยยาสลบใช่ไหมเนี่ย รองเท้าเงามาเชีย
It's time you learned the truth.
Miss Valentine.
ครับผมก็จบ episode ที่หนึ่งไปแล้ว episode ที่หนึ่งไปแล้วนะครับผม Into the Deep โอเคครับ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำการเล่นทีละหนึ่ง episode เลยแล้วกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่า episode หนึ่งมันจะนึกว่าจบไปแล้วด้วยนะครับสำหรับของที่เล่นไปครั้งที่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวขอ save สักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยว ผมจะทำการเล่นต่อใน part ต่อไปเลยแล้วกัน Overwrite ไปเลยครับ มาก็ผมขอปิดคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็อาจจะดูน้อยไปนิดนึงก็ต้องขออภัย เพราะว่าไม่รู้จริงๆ นึกว่าจะแบบว่าเออ episode นึงจะไม่นานขนาดนี้ก็ตามนั้น โอเค ก็อย่าลืมครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันเลย โอเค ไว้เจอกันครับผม See ya.